กันเนี่ยเดี๋ยววันนี้นัดนักข่าวแล้วว่าจะขอแถลงตอนประมาณสักบ่ายสองนะครับแต่เดี๋ยวก่อนจะฟังการแถลงจากบอสกันเนี่ยคุณผู้ชมคลิปนี้เพจอีซอขยี้ข่าวเอามาโพสต์ไว้เป็นเรื่องที่คุณกันเนี่ยพูดถึงการสร้างความสำเร็จกับธุรกิจของบริษัทแห่งนี้ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นผม ถ้าธุรกิจนี้มันไม่ได้จริงอย่างที่เขาว่า และมันให้ผลลัพธ์น้อยกว่าในสิ่งที่ผมทำอยู่ทั้งหมด ผมทำทำไม เปลืองเวลา condition คือทำข้อหนึ่งแล้ว แน่นอนว่าธุรกิจนี้เราโตด้วยจำนวนคน และคนที่มีคุณภาพ เราจะชวนคนอื่นได้ยังไงในเมื่อเรายังไม่ได้ทำเลย
คือสำหรับคุณกันเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศยุติบทบาทพิธีกร ในรายการต่างๆชั่วคราวจนกว่าเรื่องนี้จะมีความชัดเจนในทางคดีใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้รอฟังกันอีกทีนึงเพราะว่าคุณกันก็ได้ออกจดหมายเชิญสื่อว่าขอเรียนเชิญนักข่าวทุกท่านร่วมแถลงข่าวของกัน กรณีบริษัทดิไอคอนนะครับวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับที่บริษัทที่ที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งโพธาลัยนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยไปรอฟังกันว่าคุณกันเนี่ย จะพูดจะเปิดใจ ในมุมไหนบ้างเพราะว่าหลายคนจะให้ความสำคัญกับคุณกันด้วยเนื่องจากว่าภาพการทำกิจกรรม
อืม ค่ะ
เวลาไปปรากฏตัวการมีอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ย คนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคุณกัน
ใช่ค่ะอืม
ใช่ไหมครับบอสกันคนนี้แหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้รอฟังกันนะฮะ
ค่ะ อ่า ต้องบอกว่าประเด็นนี้ประเด็นใหญ่ ประเด็นใหญ่จริงๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าผู้เสียหายหลายคนสูญเสียเงินในทางกลับกันก็ชาวเน็ตเองไปขุดคลิปของบอสพอล
ครับ
นี่คือเบอร์หนึ่งของบริษัทนี้ที่เคยพูดไว้ ลักษณะก็คือพูดและต้องทำให้ได้และให้ยึดถือคำสัญญา รักษาสัญญาเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ไว้แบบอย่างดีเลยแต่ไม่มีเลยที่จะทำตามที่พูดได้สักอย่างแล้วสุดท้ายเวลาโดนอย่างนั้นแล้วรู้สึกไงเจ็บปะช้ำไหมผมอะเคยเจอแบบเนี้ยมาหลายครั้งในชีวิตเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะเป็นคนหนึ่งอะจะไม่ทำอะไรแบบเนี้ยเพราะขนาดเราโดนเองเรายังไม่โอเคเลยผมเองก็ยึดถือเรื่องนี้ไว้เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเหมือนกันไม่ใช่สักแต่ว่าสัญญาไปแต่จะซีเรียสเลยว่าเราจะต้องเป็นนักรักษาสัญญาให้ได้และผมว่าไอ้ความที่เราเป็นนักรักษาสัญญามันก็เลยสร้างเครดิตจนเราสามารถจะกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแบบทุกวันนี้ได้
อืมเห็นว่าเป็นคลิปที่โพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่
อืม
สิบสาม กรกฎาคมเรื่องของการที่รักษาสัญญาต้องทำให้ได้ตามคำพูดนะ
ครับ
และเนี่ยความน่าเชื่อถือเหล่านี้เป็นที่มาที่คนเนี่ยเชื่อมั่นในตัวผม
อ่า ครับ
ทีนี้ค่ะชาวเน็ตไปขุดขึ้นมา แล้วหลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณผิดจริง อันนี้เท่ากับว่าคุณไม่รักษาสัญญานะ ผู้เสียหายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
อืม
แล้วก็หลายคนบอกว่าบอสพอลลืมแล้วเหรอที่เคยสัญญากับคนอื่นไว้ว่าขายของได้แน่ตอนนี้ขายของไม่ได้แล้ว ของกองอยู่ที่บ้านเป็นลังเลย จะให้ทำยังไง มันกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ว่าบางคนเสียเงินไปเยอะ ถามกลับบอสพอลว่ารักษาสัญญาแบบนี้เรียกว่าหลอกกันหรือเปล่า นี่คือความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ที่ก็มีการขุดคลิปของบรรดาบอสต่างๆขึ้นมานะคะ ส่วนทางคดีค่ะพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าถ้าถามถึงการสอบสวนเวลานี้มุ่งเป้าไปที่ตัวผู้ประกอบการก็คือผู้บริหารบริษัทก่อนว่ากระทำผิดประเภทไหน จากนั้นจึงพิจารณาเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องว่าใครจะเข้าข่ายลักษณะความผิดของตัวการด้วย หรือเป็นเพียงผู้เข้าร่วมเท่านั้น ส่วนประเด็นดาราที่มีส่วนทำให้ประชาชนตัดสินใจมาร่วมลงทุนเพราะความน่าเชื่อถือ บิ๊กต่ายบอกว่าถ้าข้อเท็จจริงพาดพิงถึงใคร ยืนยันจะเรียกมาสอบสวนทั้งหมดนะคะ ถ้าพบว่าพฤติการดังกล่าวมีการกระทำความผิดแน่นอนว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหา ส่วนประเด็นหลายคนตั้งข้อกังวลว่าเอ๊ะจะมีใครหลบหนีออกนอกประเทศหรือเปล่า บางคนล่องหนไหม บิ๊กต่ายบอกว่าตำรวจวางมาตรการป้องกันเอาไว้หมดแล้ว ประเด็นที่ใครจะหลบหนีออกนอกประเทศตัดไปได้เลยนะคะ ล่าสุดรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมายืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีการออกหมายจับบอสหรือว่าดาราคนไหน แต่ตำรวจทำงานกันแบบไม่หยุดพักเอาเป็นว่านับเวลาเป็นรายชั่วโมง เพื่อจะรวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุด แล้วก็รอบคอบที่สุดค่ะ ส่วนประเด็นกรณีที่มีการออกหมายจับใครบ้างนั้น คณะทำงานขอใช้เวลาในการพิจารณาอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง อันนี้นับจากให้สัมภาษณ์ช่วงบ่ายเย็นๆเมื่อวานนะคะ แล้วดูว่าหลังจากนี้เข้าข่ายข้อกฎหมายอะไรบ้าง รวมถึงจะมีการออกหมายจับใครได้บ้าง และจะรายงานให้ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบต่อไป ขณะที่เลขาธิการปปงบอกว่าตอนนี้สำนักงานปปงได้รับหนังสือการประสานให้ตรวจสอบกรณีบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จากตำรวจปคบเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งก็มีการขานรับตั้งชุดตรวจสอบเป็นพิเศษขึ้นมาทันที ขณะนี้ยังไม่สามารถคาดเดาหรือเปิดเผยจำนวนทรัพย์สินได้ ขั้นตอนหลังรับเรื่องแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบพฤติการ ธุรกรรมการเงิน ทรัพย์สิน ก่อนจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการธุรกรรม คาดว่าวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้จะมีการประชุมกันนะคะ แล้วเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้ก็จะมีภาพของทางสคบสอบสวนกลางไซเบอร์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริษัท The Icon Group ค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนรามอินทรา หลังจากมีผู้เสียหายตอนนี้เบื้องต้นร้อยกว่ารายเข้าแจ้งความเอาผิด คือได้รับความเดือดร้อน อ้างว่าถูกหลอกให้ลงทุนกับธุรกิจ สูญเงินหลักแสนหลักล้าน เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจยึดผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของบริษัทและเอกสารเส้นทางการเงิน เอกสารการจดทะเบียนการค้า ก็ใช้เวลาในการลงพื้นที่ตรวจสอบประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะนำผลิตภัณฑ์ของ The Icon Group มา สิบห้า รายการ ต้องไปตรวจสอบว่าขึ้นทะเบียนถูกต้องหรือเปล่า ทีนี้พอ สิบห้า รายการปุ๊บ ประเด็นชาวเน็ตก็ตั้งคำถาม แม้รายได้ของบริษัทบางปีไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้าน กับสินค้าแค่
ครับ
สิบห้า รายการ มันดูจะไม่สอดคล้องกันหรือเปล่า อันนี้ต้องรอคำชี้แจง ขณะที่อออยคณะกรรมการอาหารและยาให้ข้อมูลว่าปัจจุบันสินค้าทางบริษัทได้รับการตรวจสอบขึ้นทะเบียนถูกต้อง คือมันไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องตัวสินค้านะคะคุณผู้ชม แต่มันเป็นปัญหาเรื่องของการดำเนินธุรกิจเท่านั้นค่ะ
อืมอ่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยก็เรื่องของกระบวนการตรวจสอบเนี่ยทางตำรวจก็บอกแล้วนะครับว่าประมาณสักอีกหนึ่งสัปดาห์
อืม
มันน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นและพฤติการต่างๆว่ามันจะเข้าข่ายความผิดตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ในระหว่างนี้ผมก็เชื่อว่าจะมีคนที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายจากกรณีการร่วมธุรกิจกับบริษัทแห่งนี้เนี่ยปรากฏตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างล่าสุดคุณผู้ชมในเพจของกันจอมพลังเนี่ยบอกเดี๋ยววันนี้จะเปิดตัวคุณป้าพิการท่านนี้นะครับเพราะว่าส่งข้อมูลมาว่า
ค่ะ
คุณป้าเนี่ยไปเรียนออนไลน์กับบริษัทแห่งนี้แหละนะครับด้วยความหวังว่าจะมีเงินมาช่วยเหลือครอบครัว พอไปถึงเนี่ยถูกแม่ทีมของบริษัทเนี่ยเหมือนกับว่ามาพูดนะครับมาพูดเหมือนกับพยายามที่จะชักจูงหรือว่าโน้มน้าวนะครับ
อืม
คือคุณป้าเองเนี่ยก็พอไปแล้วก็เหมือนกับมีความรู้สึกหลายอย่างอะตอนแรกไปด้วยความหวังแต่พอไปแล้วถูกกล่อมอะไรแบบนี้ก็เกิดความกลัวสุดท้ายด้วยความกลัวก็เลยยอมสมัครนะครับทั้งๆที่ไม่มีเงินด้วยนะตอนนั้นเนี่ยคือจริงๆไอ้คอร์สเริ่มต้นมันไม่กี่สิบบาทหรอกหรือมันไม่กี่ร้อยใช่ไหมครับแต่ว่าพอเข้าไปข้างในลึกๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการเปิดบิล
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าเปิดบิลก็แล้วแต่ว่าคุณอยากจะอยู่เลเวลไหนระดับไหนอยากจะอยู่ระดับสูงก็ต้องเปิดบิลหนักหน่อยก็ใช้เงินบางทีเป็นหมื่นเป็นแสนตัวของป้าพิการท่านนี้บอกว่าต้องไปกู้เงินพี่สาวมาแสนกว่าบาทก็คือไปยืมเงินญาตินี่แหละแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีบอส ของบริษัทเนี่ยถ่ายรูปคุณป้าไปลงแล้วก็เอาไปเคลมว่าเนี่ยคุณป้าเนี่ยประสบความสำเร็จ
อ๋อ
กับการร่วมธุรกิจของบริษัทแห่งนี้
ค่ะ
ทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ย ป้าขายของเลยไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียว
อื้อฮือ
เออแบบนี้นะครับเห็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดข้อมูลของคุณป้าท่านนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอฟังกันแต่ในขณะเดียวกันเมื่อวานเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปที่บริษัทก็ปรากฏไปเจอคุณลุงท่านนี้
ค่ะ
คุณลุงท่านนี้เป็นตัวแทนขายสินค้าให้กับบริษัทมารับของเพิ่ม
อา
ส่วนกระแสนะ
อา
ในขณะที่คนเอาของมาคืนนี่มารับของเพิ่มเพราะบอกว่าสินค้าที่รับจากบริษัทสามารถขายแล้วก็ทำกำไรได้จริงๆครับ
เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่คุณภาพสินค้าลูกค้าซื้อต่อบางบางสินค้าก็ได้รับรางวัลจากในประเทศและต่างประเทศขสบก็ให้ให้บริษัทดีเด่นในลักษณะที่ว่าเป็นผู้ประกอบการยอดเยี่ยมมีรางวัลอยู่ในที่ออฟฟิศอะต่างประเทศก็มีอย่าง
เนี่ยตัวของคุณลุงท่านนี้บอกว่าก่อนหน้านี้ผมขับแท็กซี่
ค่ะ
นะครับจนสนใจเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ ก็ได้เห็นบริษัทแห่งนี้ก็เลยสนใจเข้าร่วมแล้วก็รับสินค้าไปขายจริงๆนะครับซึ่งตัวของคุณลุงบอกผมไม่ใช่หน้าม้า นะครับ ตรวจสอบได้เลย
อา
ว่าสินค้าที่ผมเอาไปขายเนี่ยมันขายได้นะครับ
อา มันก็จะมี สอง มุมนะคะ ระหว่างที่มีการตรวจสอบบริษัทชื่อดังนี้ อ้าว หลายพื้นที่ตอนนี้เห็นว่าเริ่มทยอยปลดป้ายโฆษณา
ครับ
ลงแล้วเพื่อความสบายใจของหลายๆคน แล้วก็พรีเซนเตอร์ด้วย อย่างคุณบอยปกรณ์บอกปลดออกนะ
อืม
ผมยกเลิกสัญญาแล้ว ไม่งั้นผมฟ้องนะ เอาก็เป็นที่มาที่เราจะเห็นนี่วงจรปิดนะคะ คุณผู้ชมช่วงประมาณ สิบโมงยี่สิบแปด ของเมื่อเช้าวันนี้ก็จะเห็นว่ากำลังปลดปลดแล้วค่ะ ซ้ายมือนะคุณผู้ชมนะ ที่ปลิวๆเนี่ยก็คือเหมือนดึงป้ายออกแล้วเป็นป้ายโฆษณาของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป นะคะ อยู่ใจกลางเมืองพัทยา สี่แยกวัดชัยมงคลที่พัทยาใต้เนี่ยค่ะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจพื้นที่ดังกล่าว ตอนที่เราลงไปถึงนี่โล่งแล้ว ไม่เหลือแล้วค่ะ ป้ายดังกล่าวถูกปลดหายไปหมดแล้ว เราไปคุยกับพนักงานร้านนวดอยู่ฝั่งตรงข้ามกับป้ายโฆษณา ให้ข้อมูลว่าก็มาเข้างาน สิบเอ็ด โมง พอมาถึงที่ทำงานพบว่าป้ายโฆษณาดังกล่าวหายไปแล้วแต่ยืนยันว่าตอนเลิกงานตีหนึ่งของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ป้ายโฆษณายังอยู่ โดยป้ายดังกล่าวติดตั้งมานานกว่า หนึ่ง ปี สาเหตุที่จำได้แกบอกว่าคือจะนั่งมองหน้าคุณบอย ปกรณ์เป็นประจำทุกวันที่มาทำงาน
อืม
คือเหมือนจ้องไปทุกวันทุกวันก็เลยรู้เวลาที่เขาปลดป้ายไปนะคะ ผู้สื่อข่าวได้คลิปวิดีโอซึ่งเป็นคลิปวิดีโอการรายงานสภาพการจราจรของตำรวจสภ.เมืองพัทยานี่ค่ะช่วงเวลา แปดโมงของวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พบว่าป้ายยังอยู่นะคุณผู้ชมนะตอน แปด โมง แต่หลัง สิบเอ็ด โมงอ่ะป้ายหายไปแล้ว ชาวบ้านก็พูดตรงกันว่าทีมงานมาปลดป้ายลงช่วง เก้า โมงถึง สิบ โมงนะคะ ขณะเดียวกันในโลกโซเชียลกันบ้าง มีคนใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ภาพและข้อความลงในกลุ่มรวมมิตรเรื่องรถเมล์ที่มีสมาชิกเยอะนะคะ เก้าหมื่นสามพัน กว่าคน ระบุว่า อูมีนบุรี เริ่มลอกโฆษณา The Icon Group ออกแล้วครับ ขณะที่เพจดังอย่างอีซอขยี้ข่าวได้มีการโพสต์ข้อความแจ้งข่าวระบุว่าบริษัทดังจะปลดป้ายทั้งหมดภายในวันนี้ก็คือ สิบสอง ตุลาคมค่ะ